งานออกเลขรางวัลก็กำลังทำการไขนบาลเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัล ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่สิบเจ็ดออกข้างวันที่ห้าเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดรางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข เจ็ดสามหก หกห้าเจ็ด เจ็ดสามหก หกห้าเจ็ด รางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลข สามหกหกห้าเจ็ด สามหกหกห้าเจ็ด หกหกห้าเจ็ด หกหกห้าเจ็ด รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลขหกห้าเจ็ด หกห้าเจ็ด รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลขห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็ดเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็ด ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็มาครบตามจำนวนเป็นทีห้อย ลำดับต่อไปมันจะสืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามพับสี่สิบฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจำอุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบได้เกียรติขึ้นกดปุ่มออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ เลขสามนำซัดในผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนำซัดตัวหนึ่งหัวเสี่ยง เลขรางวัลต้องถือสามนำซัดจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้ซึ่งหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลหก แต่ในเวลานี้นะ มา และในหกห้าเจ็ด หกหกห้าเจ็ด รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข ได้แก่หมายเลขสองหกนามสัตว์เลขนาคบิน หมายเลขสองหกนามสัตว์เลขนาคบิน ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้เกียรติขึ้นกดปุ่มออกเลขวันเป็นครั้งที่สองขอเรียนเชิญ เลขสองนำสัตว์แม่นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนำสัตว์ต่อหนึ่งหัวเสี่ยง เลขรางวัลต้องถือสองนำสัตว์ซื้อหนึ่งพันกีบโชคดีจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ ขอขอบใจนำทั้งคณะกรรมการ และเมื่อบานนำสัตว์ก็ได้ตกลงสู่นะครับไทยนอกเป็นทีห้อย ได้แก่หมายเลขหนึ่งเก้านามสัตว์เลขแมงกระเบื้อ หมายเลขหนึ่งเก้านามสัตว์เลขแมงกระเบื้อ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่ง เชิญ ຂໍຂອບໃຈນຳທາງຄະນະກຳມະການ ແລະໃນເວລານີ້ແມ່ບ້ານນຳສັດກໍແມ່ນໄດ້ສືບຕໍ່ໝູນກິ້ງສະຫຼັບໄຂວ້ກັນໄປມາ ແລະໃນເວລານີ້ແມ່ບ້ານນຳສັດກໍໄດ້ຕົກລົງສູ່ບ່ອນຮັບໄທນອກເປັນຄັ້ງທີ່ສາມ ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ ສູນສີ່ ນາມສັດເລກນົກຍູງ ໝາຍເລກ ສູນສີ່ ນາມສັດເລກນົກ ການສ່ຽງເລກນຳສັດກໍໄດ້ມາຄົບສາມນຳສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຜົນການອອກເລກລາງວັນຫວຍຕຳລາຝັນ ສາມທັບສີ່ສິບ ມີສາມນຳສັດໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ สองหก ນາມສັດເລກນາກບິນ ໝາຍເລກ สองหก ນາມສັດເລກນາກບິນ ໝາຍເລກ ໜຶ່ງເກົ້າ ນາມສັດເລກແມງກະເບື້ອ ໝາຍເລກ ໜຶ່ງເກົ້າ ນາມສັດເລກແມງກະເບື້ອ ໝາຍເລກ ສູນສີ່ ນາມສັດເລກນົກຍູງ ໝາຍເລກ ສູນສີ່ ນາມສັດເລກນົກຍູງ ຜົນການອອກເລກລາງວັນກໍໄດ້ມາຄົບຕາມຈຳນວນເປັນ
ທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ ນັ້ນກໍຄືຜົນການອອກເລກລາງວັນຫວຍພັດທະນາປະຈຳງວດທີ ยี่สิบเจ็ด ในมื้อนี้เนาะเพื่อรวมจะทวงคืนท่านได้รับทราบกันเติมอีกครั้งหนึ่งกับเลขเสียงหกโต หมายเลขที่ออกได้แก่ เจ็ด สาม หก หก ห้า เจ็ด เจ็ด สาม หก หก ห้า เจ็ด และเลขเสียงสี่โต หมายเลขที่ออกได้แก่ สาม หก หก ห้า เจ็ด สาม หก หก ห้า เจ็ด และเลขเสียงสี่โต หมายเลขที่ออกได้แก่ หก หก ห้า เจ็ด หก หก ห้า เจ็ด สำหรับเลขเสียงสามโต หมายเลขที่ออกได้แก่ หก ห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ด และเลขเสียงสองโต หมายเลขที่ออกได้แก่ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สำหรับเลขหนึ่งตัวท้าย หมายเลขที่ออกได้แก่ หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด จากนั้นสืบต่อในการออกเลขตำราฝันหรือเลขนำสัตว์สามทับสี่สิบ ซึ่งนำสัตว์ทำอิฐหมายเลขที่ออกได้แก่ สองหก นำสัตว์นาคบิน สองหก นำสัตว์นาคบิน และนำสัตว์ที่สอง หมายเลขที่ออกได้แก่ หนึ่งเก้า นำสัตว์แมงกะเบือ หนึ่งเก้า นำสัตว์แมงกะเบือ สุดท้ายกับนำสัตว์ที่สาม หมายเลขที่ออกได้แก่ ศูนย์สี่ นำสัตว์นกยูง ศูนย์สี่ นำสัตว์นกยูง แสดงความยินดีนำหน้าทานใดที่เสี่ยงโชคกับรัฐสกิจหวยพัฒนา ถ้าว่าทุกท่านถือเลขรางวัลก็สามารถเดินทางรับเอาเงินรางวัลได้ในมื้อเช้าในโมงราชการ ก่อนจากกันในมื้อนี้เนาะก็ขอฝากไว้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งและสำหรับผู้ที่ตามรับชมการถ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาผ่านทางโทรภาพแห่งชาติลาว ซึ่งในวันจันทร์ที่ สิบสอง และวันพฤหัสที่ สิบห้า เดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ทางรัฐสกิจหวยพัฒนาจะได้มีการโจะในการจำหน่ายและการออกเลขรางวัล เนื่องจากว่าอยู่ในระยะที่การเฉลิมฉลองปีใหม่ลาว และจะบ่มีการออกทดแทนคืน ฉะนั้นจึงแจ้งท่านนั้นได้รับทราบ สำหรับการถ่ายทอดสดดำเนินมานี้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดโทรภาพแห่งชาติลาว ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในงวดหน้าสบายดี
มีแต่เอากับเอาแก้จน ผัวได้ก็ต้องเอา